โดยคู่ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเดือดสุดๆ กับศึก 3 ย่อ 1 นับ นักรบแฟร์เท็กซ์ที่ต้องยึดอันดับตัวเองเอาไว้ให้แน่น เมื่อต้องเจอกับก้องธรณี โดยคู่นี้เจอกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทครับ ยกแรกก้องธรณีออกมาสู้ด้วยความมุ่งมั่น บวกหมัดซ้ายสุดคม เล่นงานนักรบเกือบร่วง มีให้เห็นกันถึง 3 ย่อ
โดนไม่เต็มนะครับโดนกับปั้นซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห บิดจริงๆแล้วก็โต้ทันควันแบบนี้นี่
ยกที่ 2 ก้องธรณียังแรงไม่หยุด ชิงจังหวะออกหมัดซ้าย เรียกนับ 8 จากนักรบก่อนได้อีก
แล้วครับ
เข้ากกหูครับเจ้าบิดจะโดนนับแต่ว่ายกสอง
ช่วงเวลาที่เหลือนักรบเทหมดหน้าตักบุกลุยเอาคืน แต่ก้องธรณีอาศัยประสบการณ์เอาตัวรอดมาได้จนครบ 3 ยก ก้องธรณีเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ไปอย่างสนุก ลุ้นมีชื่อเข้า top 4 ranking ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ครับ
ก้องธรณี เป็นผู้ชนะไปนะครับ